สวัสดีครับวันนี้ยามแลง ชาแนล จะพา ทุกท่านไปเที่ยวชม พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ที่ถ้ำผาจม ก่อนจะไปนั้นเราก็แวะซื้อเสบียงก่อนในช่วงสถานการณ์ ที่แม่สายเงียบเหงาแบบนี้เนี่ยแล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่จะ ให้ เอฟ ซี ช่องยามแลง ชาแนล ไปติดตามกันนะครับ
อันนี้ปกติแตงโมเนี่ย
เฮ้ยแตงเดียวโมขาย
มันมีแต่มะม่วง
เอามะม่วงมัน
ตัวเราเปรี้ยวหรือเอามัน
เอามะม่วง
เปรี้ยวก็ไม่มีมีแต่มะม่วงกับ
เอามันนี่เอามัน
เอาเปรี้ยวหรือเอามัน เปรี้ยวก็ไม่มีมีแต่มะม่วง
เอามัน
เอามันเอามันมันมันไม่มีขายแต่มะม่วง เอาละพี่เอกเอาอะไร เด็ก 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 เด็ก
บรรยากาศที่หน้าด่านช่วงนี้ก็ ดูค่อนข้างเงียบเหงานะครับเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่กันไป <laughs> นี่ครับหน้าด่านพรมแดนนะครับหลังปิดด่านมาได้ปีกว่าแล้ว ก็ยังมีพ่อค้าแม่ขายนะครับออกมาขายของครับเพราะว่าชีวิตก็ต้องดิ้นรนและก็ควบคู่ไปกับ สถานการณ์ที่โควิดที่กำลังเลวร้ายอย่างนี้นะครับปากท้องมันก็ต้องดำเนินไปกับการดำเนินชีวิตนะครับ ก็ ช่วยอุดหนุนมาช่วยซื้อแม่ค้านะครับที่ขายอยู่ตรงบริเวณหน้าด่านนี้นะครับ ก็มีของกิน ชาติพันธุ์เยอะแยะมากมายนะครับบริเวณนี้ก็ หลายคนที่เคยมาเที่ยวแม่สายก็จะรู้นะครับว่าตรงนี้จะมีอาหารเลิศรสเยอะแยะมากมายครับผม นี่ก็เจ้าตังก็
มีแถมครับ
ครับผม
ไข่ทรงเครื่องนะครับนี่ไข่ทรงเครื่องนะครับ นี่ไข่ทรงเครื่อง
ไม่รู้กูเลยครับ
ไปกดเลยนะครับนี่ครับ
บรรยากาศยามแลงแม่สายวันนี้นะครับ อาจจะดูเงียบเหงาไม่เหมือนปกติ แต่เราก็ช่วยกันอุดหนุนแม่ค้านะ
อันนี้ก็มะม่วงสดๆมะม่วงสดๆ
บอกแล้วเนี่ยอันนี้มันอ้อย อันนี้ถ้าอ้อยมันใหญ่
จากสวน
อันนี้
นะครับ อันนี้
อ้อยใหญ่กว่านี้อ้อย อ้อยจะใหญ่กว่านี้นิดนึง อ้อย แต่ใหญ่เลยโอ้ย
จับต้องอะไรก็ต้องต้องต้องใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ต้องปลอดภัยนะครับสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็แม่ค้าเองก็ ต้องขายของนะครับต้องต้องต้องไปเลี้ยง ครอบครัวดูแลนะฮะ
อากาศอากาศดีมากครับ
แต่วันนี้อากาศค่อนข้าง เย็นสบายเลย
เพราะเพราะฝนตกแล้ว
อืมฝนตก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู
ฟ้าหลัง ฟ้าหลังฝน
ครับเราจะไปดูพระพุทธรูปใหญ่บนวัดถ้ำผาจมนะว่า ใหญ่และสวยงามตรงนั้นมีจุดชมวิวนะครับ
ไอ้ไอ้ลบ
ที่ ด่านก็ยังไม่เปิดนะปี ปีกว่าๆแล้วนะครับที่ปิดปิดด่านมาบรรยากาศที่หน้าด่านก็
เพิ่งเปิด
อ่าเพิ่งเปิดนะเขาอาจจะปรับปรุง <laughs> ไม่เขาเปิดไปปรับปรุงแหละตอนนี้ ครับผม อืม
ฟังวิทย์ปื้นเลย
ปื้มโลโก้มันเหมือนกันก็เนี่ยผมไม่เหมือนกันนี่ไงทางมีสามวัน แต่มันก็เหมือนกัน
แต่ได้ ร้อยละ ก็ได้นะ
โค้ชเอกครับโค้ชเอก
ครับผม
ด่านเปิดแล้วโค้ชเอก
นั่นแหละครับตอนนี้กำลังจะหาเรื่องขับรถไปอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ
ด่านเปิดแล้วเอาไม่ใช่
เราบุกเข้าไปเลยไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเปิดเขาเปิดประตูเขาซ่อมแซมเองครับยังไม่เปิด
อ๋อไม่ได้เปิดนะฮะ
ไม่ได้เปิดให้คนข้าม
อุตส่าห์ไปแล้วนะครับเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็น
วางแผนมาเป็นปีแล้วครับ
ครับเขาก็เปิดเปิดให้ซ่อมแซมปรับปรุงนะครับคงอีกนานนะครับถ้าโควิดยังไม่หมดไปนะครับนี่บรรยากาศ ตลาดสายลมจอยก็ เงียบเหงา ก็มีบางร้านที่ต้องมาเปิดนะครับไม่เปิดก็ไม่ได้เพราะว่าค่าเช่าเขาก็ไม่ได้ลดให้แต่บางร้านก็ปิดไปนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวนั้นไม่มีเลย หรือมีก็น้อยมากแต่ก็ด้วยความจำเป็นนะครับก็ต้องออกมาเปิดนะครับตรงนี้บริเวณนี้ ตลาดสายลมจอยครับผม ครับเป็นเป็นจุดบริเวณข้างบนนะที่เราจะขึ้นไปนะครับพระพุทธรูปอยู่ข้างบนองค์ใหญ่ๆเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันตรงนั้นนะครับ
ไปเจอกันครับผม
ครับตรงบริเวณนี้ก็ดูตรงนี้ก็เป็นวัดถ้ำผาจมนะครับ ใครที่อยากจะมาปฏิบัติธรรมหรือบวชชีบวชอ่า บวชพระนะครับก็มาบวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่สายวิปัสสนา
เอาอะพี่ไม่เอาเวอร์หน่อยอะเหมือนที่นั่นอะในคลิปอะไปไปกันเลยแล้วก็กระโดดอะตึกแล้วก็ตัดไปอย่างนี้นะเอ้าเอ้าถึงแล้วเหรอถึงแล้วเหรอ เอาวะเอาวะ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับพระพุทธรูป อ่า เขาเรียกว่าพระ พระพุทธพิชิตมารนะครับ ประทานพรนะครับก็เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่เลยตั้งอยู่บน อ่า วัดนะครับบริเวณนี้เขาเรียกว่าถ้ำพระจมนะครับ นี่ บรรยากาศนั้นร่มรื่นมากนะครับ อ่าพี่เอกก็พาน้องๆกราบไหว้พระก่อนนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านล่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำสายนะครับแม่น้ำสายก็เป็นแม่น้ำที่กั้นระหว่างสองประเทศ ไทยกับพม่านะครับประชาชนสองฝั่งก็ อยู่กันอย่างสงบนะครับช่วงนี้ฝั่งโน้นนะครับที่นี่ก็จะเป็นฝั่งพม่านะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะครับ ฝั่งพม่าท่าขี้เหล็กนะฮะส่วนด้านล่างนี้ก็ เรียกว่าหัวฝายนะครับ ฝั่งไทยนะครับส่วนทางนี้ฝั่งไทยแล้วก็จากจุดนี้ก็ที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยเวานะครับตอนนี้ก็เป็น บูรณะ ปรับปรุงนะครับเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นมากราบไหว้พระขอพรพระธาตุดอยเวานะครับก็มีจุดไฮไลท์อยู่หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแมงป่องยักษ์เอ่ยรูปปั้นแมงป่องยักษ์กราบไหว้ พระสมเด็จพระนเรศวร นะพระสุพรรณนะครับพระเอกทศรสนะก็มีอนุสาวรีย์ให้กราบไหว้กันนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นวันนี้ ก็ฟ้าท้องฟ้าก็ โปร่งใสนะครับเนื่องจากมีพายุฝนเข้ามานะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็โอ้โหหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นหนาเลยนะครับ นะครับเราก็ยังคงรอวันที่ ด่านจะเปิดนะครับเราก็จะได้ไป ท่องเที่ยวกันฝั่งพม่าไปเที่ยวเชียงตุงไปเที่ยวลัดฉานนะครับเนี่ยก็จะมี ตรงนั้นก็จะมีพระธาตุเจดีย์ชเวดากองจำลองอยู่ด้วยนะครับ บ้านเรือนก็หนาแน่นมาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ ติดที่สถานการณ์โควิดนะครับ <laughs> ทำให้การไปมาหาสู่กันนั้นไม่ได้เลยนะครับ เราก็กำลังบีบกองกันอยู่ด้วยนะบรรยากาศนี้ก็บีบกองกันสดๆแล้วก็คิดบทกันนะแล้วก็ทำละครสั้นๆมา ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าช่วงโควิดแบบนี้นะฮะ แต่เวลาเราขึ้นมาตรงนี้บรรยากาศมันรู้สึกว่า มันร่มรื่นนะครับมันมันมันร่มรื่นแล้วมันรู้สึกว่ามันอยู่ดุจดั่งสวงสวรรค์นะครับ มีพระพุทธ พุทธพิชิตประทานพรอยู่นะครับ พิชิตมารประทานพรอยู่นะฮะ
เอาไงต่อดีวะ
ก็มีเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเบื้องหลังนะครับเราก็มา ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับถ่ายละครสั้นนะครับเผื่อว่า จะเปรี้ยงป้างนะครับ <laughs> น้องๆของเราก็หลายคนมีความสามารถในการแสดงละครอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะเจ้าเข็มนะครับ นี่พี่เอกก็ รับบทเป็นทั้งผู้กำกับนะครับและตากล้องด้วยนะครับ
งั้นพี่เอางี้ไหม เตะบอลมาดีกว่า
ไม่เป็นว่าคุยกันสองคนคุยกันตัง
อ้าวเหรอ
นั่นแหละ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนบทเปลี่ยนบทไม่เอา
นี่ก็ไปไปไป บทดีแค่นี้
เฮ้ยทำไมมันเบื่อ สามเอ้า มันเบื่อ
เฮ้ยไปไหนกัน
ซ่า ข้าวจี่ถั่วเน่ากินที่ไหนก็ไม่อร่อย
อืมถ้าจะให้อร่อยต้องมากินถึงที่
นั่นแหละครับ ทางนั้นก็ถ่ายละครสั้นกันอยู่นะครับ ผมก็ นี่ครับ สวยจริงๆครับขึ้นมาแล้วสวยจริงๆครับดุจดังสวงสวรรค์ครับวันนี้ยามแลง ชาแนล ก็คง นำบรรยากาศ ที่ บนวัดพระบนวัดนะครับวัดถ้ำผาจมนะครับที่จำนวนเหนือเหนือสุดแดนสยามนะครับ พระพุทธ พระพุทธพิชิตมารนะครับประทานพรนะครับนี่ครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากวัดดอยเวาสักเท่าไหร่นะครับถ้าหากว่า อนาคตอันใกล้นี้สถานการณ์โควิดนั้นดีมาแล้วก็สามารถขึ้นมาเที่ยวชมแล้วก็กราบไหว้ได้นะครับขอพรนะครับก็พระพุทธรูปพิชิตมารประทานพรนะครับ ยามแลงวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิเบื่อแล้วกะปิจิ้มมะม่วงเฮ้ยอยากนอนล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิ
สวัสดีครับ ก็จบแบบช้อนแกงครับสนับสนุนโดยน้ำพริกกากหมูนะครับสามารถสั่งได้ครับห่อละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ